ไตเนี่ยมีหน้าที่หนึ่งที่เขาช่วยกรองเกลือแร่ ซึ่งเกลือแร่ตัวสำคัญนะคะ โพแทสเซียมนะคะ ตัวย่อในใบตรวจเลือดคือตัว K ส่งผลโดยตรงเลยค่ะ ตรงดิ่งเลยค่ะ กับอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ ถ้าเกิดคุณมีโพแทสเซียมในเลือดสูงเกินไป จะส่งผลให้หัวใจหยุดเต้นได้เลย ค่าที่ทุกคนควรจะต้องรู้จักและใส่ใจในค่าเลือดของตัวเองนะคะ ก็คือคำที่1ก็คือโพแทสเซียมเนี่ยแหละค่ะ อยู่ในช่วง range ประมาณเอาเป็นว่าลินแนะนำให้จำอยู่ที่ประมาณ 3.3 ถึง 4.9 ตามสไลด์นี่เลยนะคะโพแทสเซียมมาจากอะไรคะเนี่ย มาจากการที่เราทานผักผลไม้ ชนิดที่อาจจะมีโพแทสเซียมสูงเกินไป หรือทานผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมน้อยเนี่ยแหละ แต่ปริมาณมากเกินไปก็ส่งผลต่อค่านี้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนใหญ่มักจะเจอกันแล้วมีปัญหาในจุดนี้นะคะ ดังนั้นไม่ว่าเราจะกินผักและผลไม้ประเภทไหนก็ตาม สิ่งที่ร่างกายจะได้รับและนำไปใช้ก็คือทุกอย่างจะถูกเปลี่ยนเป็นโพแทสเซียม คือจะให้ผลเรื่องโพแทสเซียมด้วยนะคะ ส่วนถ้าคุณกินผักและผลไม้ที่มีความหวานสูง เขาก็จะให้โพแทสเซียมบวกกับน้ำตาลอะไรก็ว่าไปนะคะ ถ้าคุณกินผักมันก็จะมีอะไรบ้าง ไฟเบอร์ วิตามิน แร่ธาตุ และโพแทสเซียมเห็นไหมคะ เนี่ยคือร่างกายเขาจะรู้จักแค่ว่าจะแตกตัวมาเป็นอะไรบ้างนะคะ ซึ่งส่งผลกับโรคไตของเรา แล้วส่งผลยังไงเรามาดูตรงนี้เลยนะคะ สไลด์นี้นะคะมาจากน้องพยาบาลนะคะ nurse มะลิใครรู้จักกันบ้างคะนี่รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะ พยาบาลมะลิเป็นพยาบาลที่เชี่ยวชาญเรื่องการฟอกไตนะคะ อยู่ในศูนย์ฟอกไตแล้วเขาก็ทำความรู้ตรงนี้มาให้ ซึ่งลินมองว่ามันง่ายมากๆนะคะ แล้วลินเอามาแบ่งปันพี่ๆน้องๆฟังกันนะคะ ไตเนี่ยมีหน้าที่หนึ่งที่เขาช่วยกรองเกลือแร่ ซึ่งเกลือแร่ตัวสำคัญนะคะ เห็นไหมคะที่เขาเขียนว่าจะต้องกรองเกลือแร่ที่มีชื่อว่าโพแทสเซียม ตัวย่อในใบตรวจเลือดคือตัว K นะคะ ส่งผลโดยตรงเลยค่ะ ตรงดิ่งเลยค่ะ กับอาการหัวใจนะคะ นี่รูปหัวใจนะ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ถ้าเกิดคุณมีโพแทสเซียมในเลือดสูงเกินไป จะส่งผลให้หัวใจหยุดเต้นได้เลย ลินอยากจะให้ทุกท่านนะคะ เช็คผู้ป่วยที่อยู่ในบ้านของท่านนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้สูงอายุนะ ใครก็ตามที่มีค่าไตต่ำกว่า 44 แล้วเริ่มมีอาการเหล่านี้นะคะ ใจสั่นคลื่นไส้นะคะ ตะคริว ชีพจรเต้นช้า หัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ เหนื่อยง่าย อาเจียน เพลีย มีใครเป็นมั้งคะ บอกเลยนะคะว่าคุณจะต้องไปดูค่าเลือดตัวนี้เลยค่ะว่าเกินเกณฑ์หรือเปล่านะคะ หรือใกล้จะเกินเกณฑ์ไหม เพราะบางคนนะคะ อีกนิดเดียวก็จะเกินเกณฑ์แต่มีอาการก่อนค่ะ เราไม่สามารถบอกได้นะคะ โรคไตระยะเดียวกัน ระยะ4เดียวกันเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะ มีอาการเยอะมากเลย เพราะแร่ธาตุเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่ไม่สมดุล และไม่รู้ค่ะ ว่าจะต้องไปแก้ไขหรือปรับลดอะไรนะคะ ดังนั้นเราเน้นย้ำมากๆนะคะ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้อยู่นะคะ จะต้องรีบดูแลนะคะเรื่องการทานผักและผลไม้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ดูแลตรงนี้นะคะ หัวใจคุณจะทำงานหนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้นนะคะ พอหัวใจทำงานหนัก เขาไม่สามารถที่จะบีบเลือดไปเลี้ยงร่างกายต่างๆของคุณได้ จะมีอาการน้ำท่วมปอดตามมานะคะใครมีผู้สูงอายุที่มีอาการเหล่านี้อยู่ ให้กลับมาพิจารณาข้อที่ 1 ปริมาณการทานผักและผลไม้ของคุณเยอะเกินความจำเป็นหรือไม่ 2. คุณทานปริมาณมากเกินไปหรือเปล่า คุณทานชนิดที่มีชนิดของผลไม้หรือผักที่มีโพแทสเซียมสูงเกินไปหรือเปล่า คุณควรจะเข้าใจประเภทของผักและผลไม้ที่คุณทานอยู่นั้นมีค่าโพแทสเซียมสูงหรือไม่นะคะ มีแค่ 2 จุดเท่านั้นที่คุณจะต้องไปแก้ไข